อาทีนี้ไปแลกกันที่กระบี่อีกสักรอบพี่เศร้าแกรนนี่มันมีข้าวว่าดินมันยุบตัวแล้วนี่ชาวบ้านบางคนเขาตกใจกันเลยค่ะคุณผู้ชมโดยเรื่องนี้ค่ะสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกระบี่ค่ะก็ได้มีการระบุถึงกรณีดินเนี่ยยุบตัวนะที่อำเภออ่าวลึกนะคะบอกว่าเรื่องนี้เกิดจากธรรมชาติค่ะประชาชนไม่ต้องกังวลและก็ไม่ต้องตื่นตระหนกกันค่ะก็ต้องตื่นตระหนกกันสักนิดแล้วนะตกใจอะนะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
โดยแรกตะวันนี้ค่ะนายส้มชายห้านผักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะท่านก็ได้มีการมอบหมายให้นายนิธิวุฒิระวิวันผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนายกชภูมิซ้ำลีในอำเภออ่าวลึกและก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการลงไปตรวจสอบพื้นที่ในย่านชุมชนซอยสุขสวัสดิ์หนึ่งเขตเทศบาลตำบลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ซึ่งตรงนี้ค่ะดินเนี่ยได้ยุบตัวเป็นลุ่มกว้างค่ะรัศมีเนี่ยประมาณสิบเมตรแล้วก็ลึกว่าสิบเมตรแล้วมันมีน้ำไหลออกมากันค่ะรวมไปถึงดินมันก็มีการยุบแล้วก็สไลด์ลงอย่างต่อเนื่องค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สามกุมภาพันธ์ซึ่งเจ้าของที่ดินเองเนี่ยแกก็ได้มีการนำดินเนี่ยมาท่มลุ่มที่ว่ามันยุบลงไปตรงนี้แล้วพี่เศร้าแกรน
อืมลึกสิบเมตรนี่ก็ถือว่าลึกนะคะน้องยิ่งออม
อืม นั่นแหละ ค่ะ
ก็ทางเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้ก็ได้ปิดกั้นพื้นที่ไว้แล้วห้ามประชาชนเข้าเพื่อความปลอดภัยพร้อมประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบซึ่งจากข้อมูลทางธรณีวิทยาในพื้นที่อำเภออ่าวลึกเป็นโพรงชั้นหินปูนกระจายอยู่ทั่วบริเวณเมื่อมีน้ำกัดเซาะไหลผ่านชั้นหินปูนก็สึกกร่อนทำให้แตกร้าวแล้วก็ยุบตัวเป็นสาเหตุที่ทำให้ดินเป็นหลุมทรุดตัวลงมาจึงสามารถพบได้ทั่วทั้งอำเภออ่าวลึกในระดับชั้นใต้ดินที่มีความลึก หกถึงสิบ เมตรประชาชนก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็ตื่นตระหนกเมื่อเกิดดินยุบตัวก็สามารถนำหินขนาดใหญ่แล้วก็ดินถมลงไปได้นอกจากนี้ยังมีการสันนิษฐานว่าการเกิดโพรงหินชั้นหินปูนทรุดตัวครั้งนี้ค่ะเกิดจากการสั่นสะเทือนเช่นว่าแผ่นดินไหวการระเบิดภูเขาส่วนการเจาะบ่อน้ำบาดาลนี่ก็ไม่มีผลกระทบเพราะว่าบ่อบาดาลมันจะลึกลงไประยะ
อืม
หกสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรค่ะ